จำเอาไปตลอด เสียลอยความ
สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาดูดีๆกันนะคะ หรือสระ มาเต้นอะไรอยู่ตรงนี้ อันนี้หมองปล่อยน้ำหมดเลย
ใช่ไหม
นี่นะคะ สระคลองไผ่เนาะนะคะคลองไม้ไผ่นะคะ ตอนนี้เราก็ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ FC
เราจะเอาปลานี้ออกให้หมด
ฮะ
เราจะเอาปลานี้ออกให้หมด
เอาป้าเลยเนี่ย โอ้ จะบูรณะใหม่เลยเหรอเอาคือแกมียอดสะอมให้แน่พญาขามันยังขา
นะ
ยอดสะอม
เดี๋ยวคันมือกินน้ำกัน
ว่ามันจะเก็บบ่
พูดอยู่ข้างในคุณดีกว่า
เออฉันต้มน้ำมาแล้ว อันนี้คือหน่อไม้นะ
ก็เอามีดบางมาละคะ
ลืม
ถุงน้ำนะคะ
เนี่ยนะคะหน่อไม้นี่ค่ะ FC หน่อไม้ค่ะนี่หน่อไม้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 เห็นไหมคะหน่อไม้
ไทยให้ FC เบิ้ง before ด้วย
มันมี before
เนี่ย ป้าเนี่ย
อ๋อ
แล้วจังหาเบิ้งบัตรหา
เอาบอกเถอะ
after
เดี๋ยวสิไปเอามามีดกัน เอามีดกัน
ครับผม FC นะครับ ตอนนี้ออกไป2ล็อกแล้วนะครับผม เอ้ย3ต้นสิ1 2 3นะครับเนี่ยเอาลงแล้วนะครับที่แรกมันจะลกมาถึงนี้ตรงนี้นะครับผม FC นะครับ แต่ว่าเราจะเอาออกหมดนี้เลยครับผม FC นะครับดีเดกะว่าจะเอาออกให้หมดในนี้เลย นะครับ เนี่ย นะครับผม ตรงนี้จะต้องเป็นเหมือนตรงนั้นนะครับผมตรงนี้จะต้องเป็นเหมือนตรงนั้น อ่ะนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้คือ before นะครับผม FC นะครับ ถึงตรงนี้นะ นะครับผม FC ตอนนี้ FC ก็ดูภาพไว้ก่อน นะครับ แล้วต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เนี่ยมันจะทำให้มันเป็นประมาณนี้ นะครับ จง ไว้สักหน่อยไว้ทำร่มแบบว่าเวลาเดินเก็บชะอมเนาะ นะครับผม FC นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผมต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วย นะครับ บริเวณ บ่อเนาะ นะครับ ก็เอาที่ ตามที่เราทำได้นะครับ FC นะครับเพราะว่า มันเป็นโคลนดูด <laughs> นะครับเดี๋ยวดีเดจะเก็บอยู่นะครับอันนี้คือ สอยกิ่งไผ่ลงที่มันหย่อนลงมานะครับผมก็สอยออกให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับผม FC แล้วก็อันนี้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ทำร่มก่อน นะครับแล้วก็ค่อยตัดปลายออกนะครับถ้าตัดปลายออกแล้วมันก็จะ มันจะแตกนะครับผม FC แล้วก็จะไม่มีเถาวัลย์แบบนี้ไม่มี อันนั้นเนาะ นะครับ มันก็จะแตกแค่ข้างล่างตามลำต้นมันนะครับผม FC มันก็จะสามารถที่จะเก็บง่ายมันก็จะเป็นพุ่ม นะครับสำหรับต้นชะอมถ้าเราปล่อยให้มันยาวนะครับผมก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เป็นเครือไม้เนาะ นะครับผมเกี้ยวพันราศีกันเอาไม่ใช่นะครับมันก็เกี้ยวพันตามต้นมันก็ทำให้มันรกนะครับผม FC นะครับเดี๋ยวอันนี้ ที่ดีๆเก็บไว้ก็คือเก็บไว้เวลาแบบนั่งเซาห่มก่อนนะครับผม FC แล้วเราค่อยตัดปลายมันออกเนาะ นะครับ
นี่ตำลึงน้ำตลอด เก็บมาหลดกินพวกคนไปกินข้าวพร้อม
นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้เวลากี่วัน นะครับแต่ตอนนี้เราผ่านไป3ล็อกแล้ว1 2 3นะครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวดีเดจะไปเก็บชะอมให้ออยเอา
ไป เราจะไป กินกับน้ำพริกนะคะแจ่วแมงดาแจ่วปลาแจ่วบองมาจากบึงหงหลงนะคะพ่อเอามาด้วย เนี่ย ในช่างดี น้องใหม่มีข้างในหุ่นเหรอในก่อหุ่นเหรอ เห็นนอเดียวโซ่ยหันมันกำลังสิใหญ่เลยนะนอเดียวน่ะ
เจ็บสองนอนก็แจงได้แล้ว
แกงต้มกินกับแก้วอันนั้นก็ได้เอามาต้มกินก็ได้ดี บ่แกงก็ได้ ต้มกินกับแจ่วบองเขาหั่น กินแต่ว่ากินหลายก็มู่หุ่นน่ะ ผู้เฮาเป็นคนเร่งเอานะคะ เราเป็นคนเร่งให้ดีๆเอามาให้แต่คนที่กินเยอะก็เป็นนางนะคะ ไปเก็บผักชะอมนะคะแล้วก็จะกลับไปทำเมนู ลวกผักชะอมจิ้มแจ่วบองนะคะกับ ทอดปลาหมึกแห้ง กินง่ายๆแหละ ที่ข้าเราซื้อกับข้าวนะคะ ข้าวเราก็นึ่งไปหมดแล้ว เฝ้ากินเฝ้าแล้ว มาเฮ็ดงานต่อ คือหลอนเสียงน้องมุกตาเนี่ย ดูในแบบเราครับ ในแบบเราเดินนะครับ
นั่งรอเธอที่สมิลา
อันนี้ก็ตัดออกเนี้ย
ประจุมไม่ออก
เอา จงมาอย่าง
อยากจะทำให้มันลบ
โอ้ ไม่เข้าใจนะฮะ ก็มันกลัวมันทิ่มหน่วยตา ต้นไม้ทุกต้นนะคะอายุประมาณ30 ปีได้นะคะ FC นะทุกต้นนะคะถามมาหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่ไปจุงอายุเท่าน้องมุกตาเล็กกว่าน้องมุกตาอีกเนาะ2 ขวบ บ้านหลังนี้นะคะ แวบ จนตอนนี้ก็อายุ เยอะแล้ว ชวนชมนี่ก็จนแก่แล้ว อันนี้โบราณอีกแล้วค่ะโบราณอีกแล้ว ของโบราณเยอะมากค่ะที่นี่ นะคะ ดีเลย ดีนู่นลายเพื่อน
หลาย
เก็บมาเก็บมา วันนี้บรรยากาศดีนะคะลมพัดเย็นดีมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่มาของคำว่าลมพัดเย็นดี มาต้มน้ำไปแล้วนะคะเพื่อที่จะ ลวกชะอมนะคะ เดี๋ยวให้หมดเลยเดี๋ยวให้เยอะที่สุดพูดผิด เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีเนาะ FC เนาะนะคะว่าเมื่อใกล้จะเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ สระจะโล่งเตียนขนาดไหนนะคะนี่ใบไผ่นะคะเราต้องเอาขึ้นมาข้างบนก่อนจะได้ไม่เปียกให้มันหายเปียกแล้วมันแห้งแล้วมันก็จะหิ้วง่ายเนาะนะคะน่าจะหลายเข่งเลยค่ะดูแล้ว ช่างในช่างเรานะคะ นะคะ ควร ลายไปเลี้ยวหายังคะลายค่ะ เลี้ยวหายัง โอเคนะคะฝาก FC ชมคลิปย้อนหลังแล้วก็ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ